คลาสนี้นะครับนะ op amp นะครับนะ op amp ก็ ใช้กันเยอะนะครับนะเดี๋ยวในงานของเราในโปรเจกต์ต่างๆนะครับนะเชื่อว่าหลายๆคนก็จะ ต้องหยิบ op amp นะครับมาใช้นะครับ op amp ชื่อมันก็บอกแล้วนะครับมันก็เป็น amp นะครับแสดงว่ามันก็ต้องขยายนะครับนะ มันก็จะต้องขยายเอาไป เป็นวงจรขยายนะครับนะ op amp นะครับนะก็จะมี อยู่ไม่กี่แบบ นะจะมีอยู่ไม่กี่แบบ เวลาเขาซื้อ op amp ซื้อมาก็เป็นตัว8ขา นะครับหรือว่าตัว16ขาก็ได้ตัว4ขาก็มีอะไรก็มีนะครับนะเป็นตัว op amp แล้วก็เอาเวลาเอาต่อนะครับนะมันก็จะมีค่าความต้านทานนะครับที่เอามาต่อนะครับนะมันก็จะมีวงจรอยู่ไม่กี่วงจรหรอก op amp มองปุ๊บตอบปั๊บผมจำได้ว่า ห้องปีที่แล้วอ่ะ ของห้องไออ่ะปีที่แล้วอ่ะ ไม่ต้องสอนเลยจริงๆก็สอนนะหมายถึงแบบหลายคนพอเปิดมาปุ๊บก็ตอบได้ นะครับนะเพราะว่าทำวงจรทำอะไรอยู่แล้วนะครับ op amp นะครับนะก็จะมีเป็น ที่มีการขยายคงที่นะครับหรือที่มี gain คงที่นะครับ op amp เวลาต่อนะครับมี3ขาขาแรกนะครับขา input นะครับนะ V in จะต่อขา R นะครับนะแล้วก็ V in มีค่า R 2 ตัวนะครับแล้วก็จะต่อลงกาวแล้วก็จะต่อเป็น invert นะครับนะ invert เราเรียกว่า R invert R ตัวเนี้ยนะครับ invert เข้ากับ ขา V out นะครับนะเวลาคิด gain นะครับคิดง่ายๆนะครับ A นะครับเท่ากับ RF หารด้วย R1 หรือ R in แล้วก็ติดลบอย่าลืมติดลบด้วยนะครับถ้า invert อย่างนี้นะครับนะ gain เท่ากับ A เท่ากับ R ลบ RF หารด้วย R1 นะอันนี้วงจรนี้นะครับนะ ต่อมา วงจรแบบที่2แบบที่2นะครับนะ non invert เนี่ยว่า non invert non invert เพราะว่าซอสไม่ได้อยู่ที่ ขาลบและซอสจะอยู่ที่ขาบวก ขาลบลง ground โอเคนะครับนะ ยังมีขา RF นะครับต่อไป V out อีกเหมือนกันนะครับเราเรียกว่า non invert ยังเป็น constant gain ยังเป็น gain คงที่อยู่นะครับนะ gain A เท่ากับ1บวก R และ R invert บวกกับ R 1นะโอเคนะ R ตัวนี้หายไปแล้วนะครับ R ตัวนี้หายไปก่อนหน้านี้ V 1เข้านี่นะครับนะ V in เข้านี่นะครับนะ พอ non invert V in นะครับนะอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ลงกาวอันนี้ก็คือ V in นะครับแทน V in เข้าไป ถ้าเราจะให้มันขยายเยอะๆ เราก็จะต้องทำ multiple stage นะครับหรือมาต่อเรียงกันนะครับนะ ข้อสอบออก multiple stage แน่ไม่ได้ออกตัวเดียว แต่ multiple stage มันก็ง่ายอีกอยู่ดีนะครับนะเราก็เอาวงจรที่ 1 มาบวกกับวงจรที่ 2 มาบวกกับวงจรที่ 3 นะครับนะ ตัวนี้ ถ้าตัวนี้เนี่ยสมการเป็นอย่างนี้ 1 บวก RF หารด้วย R1 คูณลบ R1 หารด้วย R2 คูณลบ R1 หารด้วย R3 มองอย่างนี้คืออะไร อ๋อ non invert ต่อกับ invert แล้วก็ต่อกับ invert โอเคนะครับนะ ถ้านะครับนะ วงจรเราจะทำวงจร summary เหมือนวงจรบวกอะนะเราจะบวกสัญญาณบวกกำลังงานนะครับ เราก็จะใช้ต่อ R นะครับขนาดเข้าไป R1 ซอสตัวที่ 1 R2 ซอสตัวที่ 2 R3 ซอสตัวที่ 3 นะครับ อันนี้ก็คือวงจร summary วงจร summary ก็เหมือนกันนะครับนะ ลบ RF หารด้วย R1 นะลบ RF หารด้วย R1 คูณ V1 ลบ RF หารด้วย R2 คูณ V2 ลบ RF หารด้วย R3 คูณ V3 โอเคป่ะ สมการเหมือนเดิมเลยป่ะ ไม่มีไม่ดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมนะครับ ง่ายนะครับนะ แล้วบอกได้เลยออกน่าจะออก 2 ข้อ คะแนนก็ 10 คะแนน ข้อละ 10 นะสองข้อนี้มองปุ๊บตอบปั๊บ 5 นาที 20 คะแนนแล้ว โอเคป่ะนะ เทคนิคนะครับทำ op amp ก่อนนะครับนะ Op amp สามารถทำเป็น buffer ได้นะครับทำเป็นตัว buffer ได้ ไม่ว่าจะเป็น impedance ต่ำหรือ impedance สูงนะครับนะเพียงแค่ต่อนะครับนะ op amp ขาลบนะครับเข้ากับ V out นะครับไม่ต้องมีค่าความต้านทานเลยนะครับแล้วก็ V in นะครับเข้าขาบวกนะครับ V out ก็ขาลบตัวนี้ไม่ได้ขยายนะครับเป็นแค่ buffer เฉยๆนะครับ buffer ก็คือเหมือนทำให้แรงดันนะครับมันคงที่นะครับเท่านั้นเองนะครับนะต่อมาวงจร control source นะครับนะ control source ก็จะมีวงจรที่เรียกว่า voltage control voltage source นะครับหรือสามารถที่เราจะ control แหล่งจ่ายนะครับที่เข้ามาได้นะครับนะ เอาวงจรอะไรมา เอาวงจร non invert มานะครับ เปลี่ยนซอสตัวนี้เป็น R นะ เป็น R R อะไร R R ตัวล่างเนี่ยนะครับ แล้วจ่ายเข้าไปสมการก็คือ VO เท่ากับ 1 บวก RF หารด้วย R1 คูณ V1 โอเคนะครับวงจรไม่ยากเลยดูวงจรสินะครับนะถ้าเป็น invert ก็วงจรเดิมนะครับนะ เพียงแต่คูณ R1 เข้าไปเห็นป่ะมีสมการอยู่แค่2เท่านั้นเองมี1บวกกับไม่มี1บวกนะครับเท่านั้น นะครับนะต่อมา voltage control current เอาแรงดันไป control current นะครับนะตัวนี้นะครับนะ I เท่ากับ V1 หารด้วย R1 IO นะ IO ตัวนี้นะครับเท่ากับ V1 หารด้วย R1 นะครับนะแต่เป็น IO นะครับนะแต่เป็น IO นะ IO อยู่นี่นะนี่สังเกตนะนี่ IO อยู่นี่นะครับนี่ IO อยู่นี่นะนี่เป็นเส้นเดียวกันเนี่ย IO นะ เท่ากับ V1 นะ V1 อยู่ตัวนี้นะ R1 อยู่ตัวนี้นะครับนะอันนี้ก็คือ op amp ที่ไปเอาไว้ไป control กระแสนะครับต่อมาเอากระแสไป control แรงดันมั่งนะครับนะเอา I1 ไป control แรงดันนะครับนะต่อเฉพาะ R invert ตัวเดียวนะต่อ R invert ตัวเดียว IO จะเท่ากับลบ I1 คูณ RL เอากระแสไป control แรงดันโอเคป่ะ เอากระแสไป control แรงดันนะครับนะ ต่อมากระแส นะครับไป control กระแส นะครับเนี่ยกระแส นะครับไป control กระแสมีต่อ มีแหล่งจ่ายอยู่2ตัว V1 V2 นะครับเข้า R1 R2 นะครับต่อบวก R3 ลงกาวแล้วก็มี R invert นะครับเป็น R4 ต่อไป VO นะครับนะ VO นะ V out เท่ากับ R invert หารด้วย R in คูณ V in R invert หารด้วย R in คูณ V in โอเคนะครับนะอันนี้วงจรมันง่ายเลยนะครับถ้าเอา V out หารด้วย R invert นะครับนะเท่ากับ V in หารด้วย R ขนาน R 2ตัวนะครับขนานกันนะครับ V out หารด้วย R invert ก็คือ V in หารด้วย R in นะครับก็ได้นะครับนะอันนี้ก็คือเอากระแสนะครับไป control กระแส นะครับ นะเขาให้ออกแค่นี้นะครับนะ หมดแล้วนะครับนะ low pass ไม่ถึงแบบ high pass ไม่ถึงนะครับนะเปิดข้อสอบเก่าดูสักหน่อยไหม มีเวลาเปิดข้อสอบเก่าขึ้นมา สักเอาปีละปี ที่มี op amp ปี ของผมเนี่ยใส่65ให้ไหมเฮ้ยใส่66ให้ไปป่ะ
ยังครับอาจารย์
ยังไม่ได้ใส่อ่ะ
ครับ
โอ้66อยู่อีกเครื่องหนึ่งแน่เลย อันไหนที่มี op amp ปีล่าสุด65มี op amp ยัง
ไม่มี ไม่มีครับอาจารย์มีแต่เฟกหมดเลย เฟกกับทรานซิสเตอร์
มันอยู่อีกอันหนึ่งอ่ะ ไม่เป็นไรดูอันนี้ก่อน ดูอยากเปิดข้อสอบเก่ามาสักปีหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวผมทำสรุปไปให้ทั้งหมดนะครับนะ แล้วผมทำสรุปเดี๋ยวผมเฉลยไปให้ทั้งหมดข้อสอบเก่า แล้ว
จะเปิดแล้วบอก ใกล้ละ
ไงดี
แกกำลังติวข้อสอบอยู่ ติวข้อสอบเก่า
วันศุกร์ผมเข้ามาทั้งวัน เดี๋ยวผมจะเฉลยข้อสอบเก่า พอศุกร์หน้าผมก็เข้า ก็ทุกวันศุกร์ผมจะอยู่ทั้งวัน มาถาม